เอียงอย่างนั้นแหละลูก
อันเบลด้วยนะ สวัสดีครับวันนี้เราจะไปที่ เจียงใหม่ ถ่ายเวลาสิ
ย่ากำลังจัดท่าทางให้อยู่
เรียบร้อยเลยนะ นั่งจากมกเลยนะ
ทำไมอาคินตัวใหญ่จังเลยอ่ะลูก
กินอ่ะยืนยืนยืน
กินกับพี่อาคินน้องอาคินดิ
ยืนยืน ยืน
เพื่อนนั่นแหละเพื่อนกับเพื่อนลงกับเพื่อน
กัน
กัดกันกัดกันกัดกันหน่อยกัดกันหน่อย กัดกันหน่อย
ไป
เอาเฮ้ยจะน่ะ
กินคนเก่ง กินคนเก่งนะ
แต่น้องมิลาสูงไหมสูงกว่านิดนึงแต่น้องอาคินอ้วนกว่านะ
เริ่มการนะเนี่ยยิ้มหน่อย
ดาวสีซีดหน่อย <laughs> น้องดาว เวลาเขานอนนะครับ เขาจะยืนนอนนะ เขาไม่ได้นอนกับพื้นเพราะขาเขายาว เวลาลุกเขาจะลำบากเผื่อมีนักล่าสิงโตอะไรมา เขาจะลุกลำบากนะฮะ นี่เขาดาบนะฮะ water buck
มาแล้ว
เขาจะเกี่ยวเลยนะฮะ สปริงบ็อกยังไม่ออกมานะ สปริงบ็อกจะเป็นกวางตัวเล็กๆแถบสีดำๆนะฮะ
ตอนนี้เราอยู่ที่อควาเรียม สวนสัตว์เชียงใหม่นะครับผมนะพามิลามาเที่ยวครั้งแรกในชีวิตนะครับผม ตอนนี้เดินมาจะสุดทางอยู่แล้วฮะ125 บาทแป๊บเดียวเท่านั้น
ครั้งแรกในชีวิต อุ้ยเพราะ
โอ้ยตายแล้ว
เบียดดราก้อน
เบียดดราก้อนด้วยนะครับผม
ว้ายตกใจอ๋อ ไม่
เห็นไหม
อันนี้ว้ายตกใจอ่ะ
โอ้ยนี่เต่าน้อยเต่าน้อยมิลาโอ้ยภาพมันหายไปแล้ว
น่ารักแค่ว่ะ
โอ้ยมีแอร์ตอนนี้เย็นเลยนะ ใครอยู่ก็ไม่มีเตา ดูแต่พัดลมโอ้ยตายแล้วตายแล้วมา
โอ้ตัวมันเหมือนจุกสตาร์ฟมันเลย
ตัวมันใหญ่ใหญ่ โอ้นี่ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เวลา
อันนี้แล้วเนี่ย
เร็วเร็วทางนี้
เนี่ยโอ้ยไม่นะ มันเอาให้ดูเลยเนี่ย มันนอนให้ดูเลยเนี่ยไม่มา ลา พอมาดูกับลูกก็สนุกเลยนะ
นี่
<laughs>
แต่เรส นี่
มาแล้ว
เอ๊ะ แม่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 